จากการสำรวจความสูงของนักเรียน 10,000 คน พบว่าความสูงของนักเรียนมีการแจกแจงปกติที่มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 160 เซนติเมตร และความแปรปรวนเท่ากับ 25 จากข้อมูลดังกล่าวคาดว่าจะมีนักเรียนที่มีความสูงมากกว่า 169 เซนติเมตรอยู่จำนวนกี่คน ค่ะวิธีทำนะคะ xi นะคะเขาให้ xi มานะคะเท่ากับ 169 x bar เท่ากับ 160 s กำลังสองเท่ากับ 25 จะได้เป็น s เท่ากับ 5 นะคะ ค่ะ ค่า z นะคะ เราจะหาได้จาก z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วนด้วย s นะคะ z ของเรานะคะจะเท่ากับ 169 ลบ 1 ลบ 160 ส่วนด้วย 5 ค่ะ จะได้เท่ากับ 9 ส่วน 5 นะคะ หารกันแล้วนะคะ z ของเรานะคะก็จะได้เป็นเท่ากับ 1.8 ค่ะ ค่า z ที่ 1.8 นะคะ จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ 96.41 นะคะ จะได้เท่ากับ 96.41 ส่วนด้วย 100 นะคะ คูณด้วย 10,000 นะคะ ตัดทอนกันนะคะ จะได้ 0 ตัด 0 นะคะ จะได้เป็น 9,096.41 คูณ 100 นะคะ จะได้เท่ากับ 9,641 คน